จังไดก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำด้วยครับกับคนชอบทำเชฟกระทะทองแดงนะครับมื้อนี้ครับเมนูกันไก่ครับ กันไก่เหนียวครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่แหละครับ จากกันไปก่อนนะครับเด้อแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ครับผม มื้อนี้เฮาก็กลับมากันอีกแล้วเด้อครับกับคนชอบทำเชฟกระทะทองแดงนะครับนะก็สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำมื้อนี้สำหรับ เครื่องปรุงก็สิมี ตะไคร้ซอยเด้อครับ บักพริกสดแล้วบักพริกแห้งแล้วก็ใบบักกรูดแล้วก็กระเทียมครับ ไก่ก็นี่แหละครับ ตัวประมาณโลกว่าก็สิเป็นไก่เหนียวแหละครับบ่แม่นไก่บ้านดอก ไก่บ้านก็ต้องอีกทางหนึ่งไก่บ้านอีกทางหนึ่ง ไก่นี่ เฮาเลือกอันนี้ก็สิอายุก็สิหลายๆจักหน่อยแหละเพราะว่าเบิ่งหูขนนะครับ หูก็สิใหญ่ แต่หนังเฮานี่ พยายามจะให้เลือกเอาหนังไก่ที่มันเวลาเฮาซื้อนี่สีมันเป็นสีเหลืองๆเหลืองแห้งเหลืองแห้งเฒ่าครับ เดี๋ยวมันสีขาวๆจักหน่อยเนี่ย เอาครับเฮาก็สิไป เตรียมเครื่องสำหรับโขกเด้อครับแล้วก็สิมีอีกอันนึงก็คือหอมแดงเด้อครับหอมแดงนะเฮาสิบ่โขกไว้นำกันเพราะว่าหอมแดงมันสิแต่มัน มันมีความหวานหอมแดงนี่มันเป็นหอมแดงแขกก็สิทุบๆแล้วก็ ลงไปคั่วกับไก่นะครับ ครับเดี๋ยว เฮ็ดตำเครื่องกันนะครับได้แล้วครับเครื่องเฮาก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วก็สิมีกระเทียม แล้วก็รากผักชีตะไคร้ พริกขี้หนูเขียวนะครับแล้วก็ พริกแห้ง พริกแห้งครับ กระเทียมครับ พริกไทยดำครับให้มันเผ็ดร้อนครับให้พริกไทยดำนี่มันจะได้ความเผ็ดร้อนนะครับ เฮาสิโขก พริกไทยก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ต้องห่วง ครับ ก็ตำเครื่องก่อน เอาครับแล้วแล้ว นี่ครับเกิดแหลกประมาณนี้แหละครับนี่ บัดที่นี่ก็สิไปสับไก่ตัวบัดที่เนี่ยบัดที่นี่เขาก็สับไก่เรียบร้อยนะครับไก่ผมสิสับตอนใหญ่ๆอยู่นี่แหละครับ นี่แหละครับตอนใหญ่ๆเลย นี่ ย่ามกินมันยังสีว่ายากบัดที่นี่เขาก็สิมาล้างไก่ได้ครับบัดที่นี่ใส่เกลือ ลงไปซาวเลย เพราะว่าเกลือนี่มันสิซอย ขจัดความคาว ของไก่ด้วยครับ ให้มันบ่คาวให้มันล้างง่าย เดี๋ยวผมล้างไก่ก่อนเดี๋ยวมาพอกันนี่ครับเครื่องเฮากับที่เฮาโขกไว้นี่แหละครับ เฮาก็ใส่มีเครื่องปรุงก็มีผงชูรส น้ำปลาปลาแดก แล้วลงไปนี่มันเป็นไก่เหนียวครับผมก็สิใส่ ใส่น้ำลงไป จักถ้วย ถ้วยหนึงนี่แหละครับถ้วยบ่ต้องถ้วยใหญ่ครับถ้วยน้ำจิ้มเฮานี่ไหมประมาณถ้วยน้ำจิ้มน้อยๆก็สองถ้วยครับถ้วยแบ่งนี่แหละครับ ครับ มาที่นี่ก็เป็นวิธี ปิดตัวแบบนี้นี่ครับ มาครับ ก็ที่ใส่นี่แหละครับกะละมังนี่ เห็นไหมครับ ก็สิว่างกระดาษทิชชู่ด้วยครับมาที่นี่ เห็นไหมครับ หอมแดงแขกครับ เขาก็สิ โรยลงไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องมีอันนี้น้ำ ลูกโดดครับใส่ลงไปเลยครับ นี่สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ มันก็ ยกไปตั้งไฟเลยนะครับ นี่ครับ ครับก็นี่ ปิด ปิดแล้วเขาก็ ใส่น้ำไปจักสามน้ำครับ นี่ครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับนี่ต่อไปเขาก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำน้ำที่สองนะครับอันนี้น้ำแรกนะครับเดี๋ยวเขาก็สิมาเปลี่ยนน้ำกันนะครับที่นี่ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วละผมก็เลย ท่านได้แล้วก็สิตำน้ำจิ้มกับรีไฟไว้อยู่ นี่ครับจักหน่อยก็สิเอาออกมาที่นี่มาที่นี่เขาก็สิมาตำน้ำจิ้มก็สิมีพริก พริก กระเทียม แล้วก็น้ำบักนาวครับผงชูรสครับน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลซ้อนซ่าหน่อย เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อย อืม นี่มันก็สิผ่ามันก็กระดาษมันยุ่งสิแหละครับนี่เห็นว่าไงครับ เห็นไหมครับ มันก็สิมีน้ำโคโลโคเลเพราะว่าเขาใส่น้ำไปเพราะกันว่าให้มันแห้งครับ แล้ว เบิ่ง ครับ อืม เปื่อยพอดี มันก็จะเป็นน้ำมันมันครับอันนี้ แต่กินกับน้ำจิ้มครับเดี๋ยวตักใส่จานครับครับแล้วล่ะครับกันไก่ของเฮาบัดที่นี่ก็สิมา หากิน ขาดไม่ได้ครับนี่ เครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม กันไก่ของเฮาเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มครับ มาบัดที่นี่ก็สิมากินได้ครับบัดที่นี่เด้อ จังไดก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำด้วยครับกับคนชอบทำเชฟกระทะทองแดงนะครับมื้อนี้ครับเมนูกลั่นไก่ครับ กลั่นไก่เหนียวครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่แหละครับ จากกันไปก่อนนะครับเด้อแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป